เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาว่าที่เรื่องราวเรื่องที่3นะฮะที่รออยู่ในค่ำคืนวันนี้จากสายของคุณมนตรีนะครับคุณมนตรีในปัจจุบันอายุ34ปีนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เจอด้วยตนเองนะครับแล้วก็เรื่องราวเกิดขึ้นที่วัดนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเรื่องนี้ผ่านมาได้3ปีแล้วครับทุกท่านนะคุณมนตรีให้ชื่อเรื่องนี้ว่าผมผิดอะไรนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณมนตรี
สวัสดีครับ
อ่ะมาว่าถึงเรื่องนี้ครับมนตรีเหตุการณ์ที่เราเนี่ยไปเจอมานะครับเมื่อ3ปีที่ผ่านมาชื่อวัดเราจะไม่พูดถึงกันนะ
ครับ ครับผมครับ
เหตุการณ์เป็นไงครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ เหตุการณ์ เกิดขึ้นตอนที่ผมไปบวชพรรษาที่สองก่อนจะลาสิกขา ครับ
อือฮึ
วัดนี้ก็เป็นวัดคล้ายๆวัดบ้านนอกครับ
อืม
ทีนี้ช่วงพรรษาที่สองเนี่ย ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ผมอะขออนุญาตเจ้าวาดคือมา คือแบบปลีกวิเวกครับลงมาจำพรรษาที่กุฏิด้านล่างเพราะว่าที่ศาลาวัดเนี่ยจะมีกุฏิทั้งหมด7ห้อง
ครับ
พระก็มีอยู่ทั้งหมด4รูปรวมเจ้าวาดด้วย
อืม
รวมผมด้วยก็เป็น5ก็สี่รูปเนี่ยจะอยู่ข้างบนศาลาหมดเลย
ครับ อืม
มีผมเนี่ยคนเดียวที่ขอออกลงมาด้านล่าง
อือฮึ
ครับผม ก็แบบอยากจะปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับแต่ว่าไปอยู่กุฏิที่ผมอยู่มันเป็นป่าช้าเก่าแต่ปัจจุบันมันก็ยังเป็นป่าอยู่นะ
ครับ
ครับผมแต่ว่ามันเป็นป่าช้าเก่ามันเป็นที่เผาศพกองฟอน
อือฮึ
เผาศพกองฟอนเก่าตอนที่เจ้าวาดมาอยู่ใหม่ๆครับ
ครับ
ครับ แต่ว่า มันมีอยู่วันหนึ่งที่ ผมอยู่ในกุฏิเนี่ย ก็ยังมีแสงไฟอยู่ด้านนอก
อืม
ครับแล้วก็เห็นเงาคนวิ่งไปวิ่งมา
ครับ
ครับผมก็เอาไฟฉายเนี่ยออกมาก็คือเห็นแล้ววิ่งไปหลังต้นไม้
อืม
พอผม เอาไฟฉายส่องเข้าไปเงี้ยไม่มีคน
อือฮึ
เรารู้แล้วโดนผีหลอก
ครับ
เราก็กลัววันนั้นกลัวผมมาเจอหลายครั้งครับแต่ไอ้ครั้งเนี้ยเนี่ยดันกลัว
อืม
ปกติยังไม่กลัว
ครับ
แต่วันเนี้ยดันตกใจกลัวทั้งแบบเฮ้ยมันคนหรือมันผีเนี่ยกลัวเป็นคนด้วยกลัวเป็นคนแบบ กลัวเป็นคนด้วยกลัวเป็นผีด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมอ่ะก็จะมีกุญแจอยู่หนึ่งดอก
ครับ
ไว้สำหรับขึ้นศาลา
อือฮึ
ผมก็ ด้วยความคือเราก็กลัวเราก็ขึ้นศาลาเลย
ครับ
ตอนกลางคืนประมาณสักสามทุ่มนะครับ
อืม
เขาเข้ากุฏิจำวัดกันแล้ว
ครับ
แต่ผมว่ามีกุญแจอยู่ผมว่าขึ้นไปไขเสร็จปุ๊บผมก็ไม่กล้าไปคุยกับพระรูปอื่นหรอกเขาไปกุฏิกันหมด
อืมอืม
แต่ว่ามันจะมีโทรทัศน์ไออยู่ตรงกลางแจ้งอ่ะอยู่หนึ่งเครื่อง
ครับ
ไว้แบบว่าให้พระนั่งดูอะไรเงี้ยเป็นส่วนรวมครับ
อืม
ครับอยู่ใกล้อยู่กับห้องครัวผมก็ไปเปิดทีวีดู
ครับ
แล้วก็โทรหาโยมพ่อ
อา
บอกให้มาหน่อย
เออ
<laughs> คือเราก็กลัว
ครับ
แบบมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยวันนี้คือกลัวไม่กล้าลงไปนอนที่กุฏิข้างล่างแล้ว
อืมๆ
คือวันนี้ไม่กล้าลงไปนอนที่กุฏิด้านล่างแล้วคือ
ครับ
ให้โยมพ่อมาหาหน่อย
อือฮึ
เพราะโยมพ่อก็ขับรถไปหาเราประมาณสัก20 นาทีก็ถึงครับครึ่งชั่วโมงถึง
ครับ อือฮึ
ครับ ก็ โยมพ่อบอกพรุ่งนี้ได้ไหมเราบอกมาตอนนี้เลยมาตอนนี้เลยเราก็กลัว
อื มๆๆอืม
ทีนี้ ผมก็หยิบโทรศัพท์พอคุยกับโยมพ่อเสร็จปุ๊บ โทรศัพท์มันเด้งไปหน้า Google นะครับ อันนี้คือต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ
อืม ครับ
อันเนี้ย เพราะว่าตัวผมก็ข้องใจอยู่คือว่าโทรศัพท์มันเด้งมาหน้า Google
อืม
แล้วมันพิมพ์ขึ้นมาเองครับ
มันพิมพ์ขึ้นมาเอง
แต่ ใช่มันพิมพ์ขึ้นมาเองแบบว่ามันพิมพ์ขึ้นมาว่า
อืม
กูจะฆ่ามึง
โอ้โฮ อืมๆ
แล้ว แต่ผมอะ ตกใจเลยแบบว่าเห็นโทรศัพท์ผมตกใจเฮ้ย
ครับ
ผมก็กดลบกดลบกดลบออกไปอ่ะ
เออ
กดเหมือนที่มันแล้วกดแป้นพิมพ์แล้วกดลบ
ครับ
กดลบเสร็จปุ๊บมันพิมพ์เด้งขึ้นมาอีกบอกว่ามึงต้องตาย
โอ้โฮ เออๆ
ทีนี้ผมก็เฮ้ยโทรศัพท์เครื่องมันรัวหรือมันอะไรวะเนี่ยแบบเหมือนมันคนแกล้งหรือมันเป็นผีหรือมันเป็นอะไรเนี่ยผมพิมพ์ย้อนกลับไป
ครับ
เราคือเราเปิดไฟหมดเลยที่บนศาลานะ
อะฮะ
ครับผมแต่ไอ้ตรงประตูศาลาเป็นประตูเหล็กรูด
ครับ
เป็นประตูรูดตรงศาลาแต่เราเข้ามาอยู่ตรงกลางศาลาแล้ว
อืม
ทีนี้ผมก็พิมพ์ไปว่า แล้วผมทำผิดอะไรอ่ะ
เออๆ
ถึงจะมาฆ่าผม
เออ
ผมทำผิดอะไรนะ
ครับ
ทีนี้มีคนแล้วทีนี้โทรทัศน์อ่ะผมเปิดทีวีอยู่โทรทัศน์มันเปลี่ยนช่องซ่าซื่อไปเลยแบบเป็นหน้าจอซ่า
ครับ
แล้วก็มีแล้วเสียงคนทุบประตูปึ้งดังมากเลย
อืมๆ ครับ
แต่เราไม่กล้าเดินไปดู
เออ
เราก็ไม่กล้าเดินไปดูเพราะว่าเรากะว่าพอทุบเนี่ยพระต้องเดินออกมาแล้วออกมาถามมาแล้วว่าเสียงประตูมันเสียงประตูมันดังมากแต่ไม่มีใครออกมาเลย
อืม อืม ครับ
เหมือนกับเขาไม่ได้ยินนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าไอ้กุฏิพระก็อยู่ตรงประตูเหมือนกันแต่เขาก็ไม่เปิดออกมาไม่มีใครเปิดออกมาเลย
ครับ
ทีนี้ผมบอกว่าผมทำผิดอะไรฮะเพราะว่าเขาก็มันก็พิมพ์กลับมาอีกว่า
อื มๆ
มึงต้องตาย
อืม
มึงต้องตายฮะ
ครับ
ผมบอกว่า ถ้าอยากให้ผมตาย
อือฮึ
ถ้าต้องการจะเอาชีวิตผมก็ได้
อืม อืม
แล้วผมก็ไปเคิ้มตามเฉยเลยไปเคิ้มตามเหมือนกับเราจะทำตามที่เขาบอกครับ
ครับ อือฮึ
คือเรื่องความกลัวหรือสติไม่อยู่กับตัวแล้วเริ่มไม่ค่อยอยู่กับตัวแล้ว
ครับ
แบบมันเป็นคนหรือมันเป็นผีวะเนี่ยมันจะมาฆ่าเรื่องอะไรวะเนี่ย
เออๆครับ
ผมก็บอกว่า ผมฆ่าผมยอมตายก็ได้ผมยอมตายก็ได้แต่คือผมขอรู้ก่อนได้ไหมว่าจะฆ่าผมเรื่องอะไร
อืม อืม ครับ
ทำไมต้องฆ่าผมด้วยอย่างเงี้ยผมไปทำอะไรผิดผมอยากรู้แค่เนี้ย
อือฮึอือฮึ อืม อืม
เขาก็ไม่ตอบไม่พิมพ์ ผมบอกว่า มึงกูจะเอาชีวิตมึงอ่ะคือแบบจะฆ่าเราผมก็บอกว่าผมขอเวลาผมยอมตายแล้วแต่ผมขอเวลาชั่วโมงนึง
ครับ
แต่คือเราอ่ะเราคิดไปในอีกเรื่องหนึ่งเลยเราคิดแบบว่า
อืมอืม
ตายก็ได้แต่คือผมขอนั่งสมาธิก่อน
ครับ เออ
ผมขอทำสมาธิก่อน
อือฮึ
เพราะว่า จังหวะว่าผมไป ถ้าทำสมาธิแล้วเราตายในมีสติ เราจะได้บรรลุธรรมคือไม่ต้องเกิดอีกแล้ว
อือฮึ
ไปนึกอีท่าอะไรไม่รู้บอกว่าผมขอเวลาชั่วโมงเขาบอกว่าเขาก็บอกพิมพ์มาอีกนะพิมพ์อีกนะบอกว่า ไม่ได้นานไป
ครับ
ผมบอก งั้นขอครึ่งชั่วโมง
อะฮะ
เขาบอก แล้วจะตายที่ไหน
อืม
ผมบอกว่า เดี๋ยวผมจะเอาเชือกมาผูกกับ คานบนห้องครัวเนี่ย
ครับ
คานบนห้องครัวแล้วคืออยู่ตรงข้างหน้าผมเลยเนี่ย
อืม
แล้วผมก็ไปหยิบบันไดมา
อืม
ไปหยิบบันไดคือบนวัดมีบันไดครับบันไดไอ้ตัวเออ่ะ
ครับ
ครับ4 ขั้นอ่ะผมก็ไปหยิบบันไดมา
อือฮึ อืมอืม
ผมเอามีดไปตัดเชือกมาด้วย
ครับ
ไปตัดเชือกราวจีวรของผ้า
อืม อือฮึ
แต่เอาตัดเชือกมาแล้วแต่ยังตอนแรกจะปีนขึ้นไปฆ่าตัวเองอยู่แล้ว
อืม
นึกยังไงไม่รู้ลงมาอีกแบบ
ครับ
แล้วทำไมเราต้องไปทำตามเขาด้วยวะเนี่ย
เออ
ทำไมเราต้องไปทำตามเขาด้วย
ๆครับ
แล้วมันเป็นคนหรือมันเป็นผีก็ไม่รู้แล้ววันนั้นน่ะเจ้าอาวาสกับไวยาวัจกรอ่ะ
อืม
ออกไปข้างนอกครับออกไปข้างนอกอ่ะมันเป็น
ครับ
ช่วงที่มีงานสวดของพระเจ้าอยู่หัวพอดี
อืมอืม
คือว่าเขาต้องไปทำกิจด้านนอกครับเอาตรงตัวแทนไปคือเจ้าอาวาส
ครับ อืม
แต่วัดอื่นอ่ะ ก็ไม่มีพระผู้ใหญ่อยู่วัดแล้ว
อืม
เราก็คิดว่าทำไมต้องทำตามด้วยวะอย่างเงี้ย ผมบอกว่า ผมยอมเดี๋ยวผมผูกคอตายตรงเนี้ยแหละ
อะไรนะเราเป็นคนพูดเหรอ
ตรงคานเนี่ยเขา ใช่ครับพูดถึงโทรศัพท์น่ะผมบอกแล้วผมจะผูกคอตาย
เออ เออ เออ
ตรงคานเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ว่า ผมขอเวลานั่งสมาธิผมขอเวลาก่อนครึ่งชั่วโมงอย่ารบกวนผม
อืม อืม
อ่าฮะผมขอเวลาครึ่งชั่วโมงคือขอนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงแล้วผมจะขึ้นไปผูกเนี่ยผมหยิบบันไดมาแล้วหยิบเชือกมาแล้ว
ครับ ครับ
ครับแล้วพอ ผมนั่งสมาธิอ่ะ
อืม
พอผมแบบว่าเราจะต้องตายแล้วนะ
อืม
ทำตัวเองให้มีสติให้มีสมาธิ
อืม
แล้ววาระจิตสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ที่จิตสุดท้ายครับ
ครับ
อยู่ว่าถ้าเกิดว่าจิตเราคิดอกุศลแล้วก็เป็นไปในทางทุคติ
อืม
เราก็คิดพอเราจะผูกคอตายอ่ะเข็นรถกระบะโยมพ่อมา
อืมอืออือๆๆ
พอ เข็นรถกระบะโยมพ่อมาปุ๊บ ผมก็ด้วยความแบบรีบแล้วก็ดีใจแล้วก็วิ่งไปตรงหน้าต่างบนศาลาวัดแล้วก็เปิดประตู
ครับ
ตะโกนเรียกพ่อพ่อโยมพ่อโยมพ่อตะโกนเรียกอย่างนี้
เออ
ตะโกนเรียกด้วยแล้วก็โทรศัพท์บอกว่าแล้วก็โทรศัพท์บอกว่ารอผมก่อนแล้วก็ลงไปทีนี้โยมพี่ก็มาด้วย
อืม
โยมพี่ก็มาด้วยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่โยมพี่อ่ะเข้าใจว่าเราอ่ะ สติคุมสติไม่อยู่แล้วบอกอะไรบอกเนี่ยมันมีคนจะฆ่าผมเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
มันมีคนจะฆ่าผมมันพิมพ์มาในโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
มันบอกว่ามันจะเอาชีวิตผมจะฆ่าผมให้ผมตาย
อ๋อ
เนี่ย พี่จนพี่ชายผมอ่ะคือแบบว่า ไม่ใช่ไม่มีใครไหนล่ะอะไรเงี้ยไหนละคนไม่เห็นมีใครสักคนเลย
อืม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 
ผมก็บอกมีจริงๆเมื่อกี้มีจริงๆตอนแรกมาวิ่งรอบกุฏิก่อนเป็นเงาดำๆพอเอาไปฉายออกมาก็ไม่เจอพอวิ่งไปศาลาก็โทรทัศน์เปลี่ยนช่องเองแล้วก็มีคนมาทุบประตูด้วย
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็ผมก็เล่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยให้ฟัง
ครับ
จนพี่ชายผมอ่ะไหนเอาโทรศัพท์มาดูดิแล้วพี่ชายผมเนี่ยก็โมโหเขาก็เฟี้ยงโทรศัพท์พังเลย
อือฮึ อืม
โทรศัพท์เพิ่งซื้อมาด้วย
ครับ
จนแบบแล้วผมก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังเลยนะ
อือฮึอือฮึ
รายการนี้ก็ไม่เล่าแต่มาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกโอ้น่ากลัวว่ะ
ครับ
น่ากลัวแบบว่าผมก็คาใจเพราะไม่เข้าใจว่ามันเป็นผีหรือมันเป็นคนแล้วผีมันมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ผมก็แล้วทีนี้ผมก็เลยไปถามเพื่อนพอดีเพื่อนผมอะรับซ่อมโทรศัพท์
อืม
เพื่อนบอกว่ามึงล้างเครื่องใหม่เลยจบ
แต่โทรศัพท์ถูกปาทิ้งมาพังไปแล้วนะ
ใช่ผมก็เลยบอกไม่ใช่คือเรื่องนี้มันเกิดมาตั้งแต่ตอนบวชแล้ว
เออ
เรื่องนี้มันเกิดมาตั้งแต่ตอนบวชแล้ว แต่ว่า เพื่อนก็บอกมันไม่ทำไม่ได้หรอกนอกจากเครื่องมันรวนเอง
อืมอืม
ผมบอกว่าถ้าเครื่องมันรวนเองมันจะพิมพ์มาได้ไงวะมันพิมพ์เป็นคำพูดเลย
ครับ
ครับมันพิมพ์เป็นคำพูดเลยพี่
อืมอืม นะฮะ
ผมก็เลยไม่เข้าใจแต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมก็ไป เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไปหาเจ้าอาวาส
ครับ
รูปเนี่ยแหละที่อยู่วัดแต่เขาย้ายวัดแล้วผมก็ไปหาหลวงพ่อ
อือฮึ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้หลวงพ่อฟังแบบนี้ครับหลวงพ่อบอกว่าอาจจะเป็นพวกลูกเทวดามาลองอะไรเงี้ยเพราะผมเจอผีบ่อยที่นู่นน่ะ
ครับ โอ้ เหรอฮะเดี๋ยวนะลูกเทวดาจะมาลองวัดใจเราแบบนั้นเพื่ออะไร
เจอ เขาบอกว่า หลวงพ่อบอกว่ามีสองอย่างคือแบบว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นผี
อืม
หลวงพ่อบอกว่าตรงที่ท่านไปอยู่อ่ะเป็นป่าช้าเก่าเป็นที่เผาศพกองฟอน
ครับ อืม
แต่หลวงพ่อไม่เคยเห็นแต่ว่าไวยาวัจกรเคยเจอ
เออนะฮะ
ไวยาวัจกรเนี่ยเคยเจอเพราะว่าเขาเป็นทหาร
ครับ
เขามาพอเขามาหลัง4 ทุ่มเนี่ยเขาไม่มีกุญแจสำรองขึ้นศาลาเขามาอาศัยนอนอยู่ตรงหน้ากุฏิเนี่ย
อืม อืม ครับ
เอามุ้งประทุนมากางมันจะมีโต๊ะลานโต๊ะกว้างๆอยู่
อืม อืม
มันจะมีอยู่กุฏิอยู่สามกุฏิด้านล่างครับแต่เขาไปนอนกุฏิเนี้ยกุฏิที่ผมอยู่เนี่ย
ครับ อือฮึอือฮึ
แต่เขาไม่ได้เข้าไปในกุฏินะเขานอนไอ้ที่ไม้อะเขามีมุ้งครอบมา
ครับ
เขาไปนอนไวยาวัจกรไปนอน
อืม
ทีเนี้ยมีคนมาเรียกเขาแบบมาสะกิดอ่ะ บอกว่าให้ไปนอนที่อื่นนอนที่อื่น
ครับ
เขาบอกว่าเขาง่วงนอนมากเลย
เออเออ
เขาก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่าเขาง่วงนอนมากเลยเขาก็แบบว่าไม่นอนไม่สนใจไม่อะไรเงี้ยคือเขาจะนอนอ่ะ
ครับ
เขาง่วงมากเลยและทีเนี้ย เขาบอกนอนไม่ได้ตรงนี้นอนไม่ได้ไปนอนที่อื่น
อืม
เขาก็บอกว่าพอเขาย้ายไปนอนอีกเตียงหนึ่งอ่ะเขาบอกทีนี้เด็กวิ่งทั้งคืนเลยแต่เขาไม่กลัว
อืม
พอเช้ามาเขาก็มาเล่าให้หลวงพ่อฟัง
ครับ
ครับแต่ว่า ผมก็เล่าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อบอกว่า อาจจะเป็น ผีมาหลอกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านไปพวกมีสมาธิจะสัมผัสได้
อืม อืมนะฮะ
เรามีสมาธิเรามีสมาธินั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเงี้ย มันจะสื่อสารกันได้
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปสงสัยเลยหลวงพ่อพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปสงสัยเลยเพราะว่า
อืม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 
สมัยพุทธกาลเขาก็เจอกัน
ครับนะฮะแต่มันก็จะมีความสงสัยอย่างหนึ่งเว้ยมนตรีพี่เก่งขออนุญาตถามคือเราบอกตั้งแต่แรกว่านั่นคือเรานะใกล้สึกแล้วถูกป่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเจอก่อนหน้านี้ที่เราบวชมาตั้งนานนะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเหรอ
ครับ เจอแต่ว่ามันไม่ได้กลัวแบบนี้
เหรอครับมันก็
อันนี้ ผมเคยเจอหนักกว่านี้ครับเจอแบบว่า
อืม เอาเฉพาะตอนบวชสิเฉพาะตอนบวชที่เราบวชอยู่อะอ่า
ไปเพราะ ครับ ตอนบวชน่ะตอนที่ผมอยู่บนศาลาผมก็เจอแต่ผมไม่ได้เล่าให้ญาติโยมฟังผมเล่าในวงข้าวเลย
อ๋อเหรอครับนะฮะ
คือว่ามีพระผู้ใหญ่อยู่ไงพระหลวงพ่อก็ 30 พรรษา
อืม อืม
รองเจ้าอาวาสก็เป็นบวชตั้งแต่เณร
ครับ
คือผมก็ขออนุญาตเลยบอกขออนุญาตครับหลวงพ่อ
เออ
เมื่อคืนนี้ผมเจอผีครับ
เออ
เพราะว่าหลวงพ่อก็ถามว่าแล้วกลัวไหมบอก
นะฮะ ครับ
ไม่กลัวครับ
อืม
หลวงพ่อก็หัวเราะหลวงพ่อบอกผมก็เจอผมเจอ2
อืม
ครั้ง
ครับ
ครับหลวงพ่อก็บอกว่าไม่ต้องเจอเราก็นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาไป
อืมอืม
ครับผมเคยเจอที่วัดเนี้ยประมาณ5 ครั้งครับ 4-5 ครั้ง
ในระหว่างที่เราบวชอยู่นะ
ครับผมครับเจอที่วัดเนี้ย 4-5 ครั้ง
เออ อืม นะฮะ
แล้วตอนที่เดินทางไป ปฏิบัติธรรมที่สระบุรีก็เจออีกครั้งหนึ่ง
ครับนะฮะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตมาว่ากันที่โฟกัสที่เรื่องเล่าเรื่องนี้ก่อนนะครับเออพอบอกว่าเฮ้ยโทรศัพท์มันพิมพ์ขึ้นมาเองเนี่ยนะฮะ
ครับ มันเด้งขึ้นมาเองเลยครับ
เอออันนี้แปลก
มันเด้งเป็นข้อความพิมพ์มาเลยแล้วก็เลยแบบว่า เพราะว่าเพื่อนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่คนแล้วเอ้ยไม่ใช่ผีแล้วอย่างเงี้ยน่าจะเป็นคน
เดี๋ยวนะฮะเรามีความรู้สึกก่อนคือโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับอ่ะมันก็จะมีฟังก์ชันที่เราสามารถใช้ข้อความเสียงในการพิมพ์ได้เนาะนะครับแต่นี่คือโทรศัพท์มันผิดหน้าจออยู่แล้วมันเด้งเข้าไป
ผม ใช่ครับ
ในตัวของ Google Chrome ไอ้
Google
Chrome เนาะนะฮะแล้วมันก็เป็นข้อความพิมพ์ขึ้นมาตรง
ครับ
Search Engine นั่นน่ะเหรอ
ใช่ครับเหมือนกับมีโทรศัพท์2 เครื่องเหมือนมันเป็นเครื่องเดียวกันแล้วแบบมีคนแกล้งเราอะเหมือนมีคนพิมพ์มาแบบมาเด้งมาขึ้นเครื่องเราได้ไงอะไรเงี้ย
เหรอฮะมันขึ้นมาสมมติว่าเราจะเห็นมีบาร์ที่ไว้สำหรับเราจะพิมพ์ข้อมูลพิมพ์ search เว็บ
ใช่ใช่ครับ
ไซต์ขึ้นมาอันนี้คือพิมพ์ขึ้นมาว่ากู จะเอามึงไปอยู่ด้วยกูจะฆ่ามึงแบบเนี้ยเหรอ
ครับบอกกูจะฆ่ามึงพอ
เออ
ว่าจะมาฆ่าผมเรื่องอะไร
เออ
พิมพ์ผมลบออกไปพิมพ์เด้งขึ้นมาอีกบอกว่ามึงต้องตาย
ครับ เออ
คือแบบผมกลัวแล้วผมนึกในใจแบบมันเป็นคนแบบเป็นคนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วตอนนั้นคือผมกลัวผมคิดไปถึงไอ้นี่เลยนะ
ถึง
ผมคิดไปถึง อดีตเลยอดีตแบบว่า มันเป็นเพราะที่เราเลยเคยไปฆ่าเขาหรือเปล่าเพราะว่าผมก็เคยไปฆ่าคนตาย ตอนผมมาบวชผมก็ไปฆ่าคนตายครับ
อ้าว แล้ว ขออนุญาต
คดีผมมันจบไปแล้วผมติดคุกเรียบร้อยแล้ว
เออ
คดีผมอะผมรับสารภาพให้การรับสารภาพแล้วผมก็ติดคุกเรียบร้อยหมดแล้ว
เออ
แล้วพอผมออกมาผมก็มาบวช
เออ
ผมก็เลยคิดว่ามันมาเกี่ยวข้องอะไรกับคนตายนี่หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
หรือเป็นพวกผู้บังคับบัญชาเขาเพราะว่าที่ผมฆ่าเป็นทหารเนี่ย
อืมอืม
คนที่ตายเป็นทหารทะเลาะกันเนี่ยแหละ
ครับ
ผมคิดว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเขาแบบมีอิทธิพลและแกล้งเราหรือเปล่า
อืม
มาตามรังควานหรือเปล่าแต่แบบ คือเราหลอนละ
ก็ใช้คำว่าหลอน
เฮ้ยมันคนหรือมันผีวะเนี่ย
เออ
แล้วคือแล้วตอนนั้นเราไปอยู่ที่วัดถ้าเราไปอยู่กุฏินั้นน่ะ
อืมอืม
ถ้าจะมีคนปองร้ายเราคือไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่ากุฏินั้นมันห่างไกลจากบ้านคน
ครับ อืมอืม
นอกคนจะรู้ก็นอกจากว่ากล้องวงจรปิดก็ไม่มีคนจะรู้ก็นอกจากว่า ไม่บิณฑบาต
ครับ
ครับเพราะตอนเช้าเนี่ย ที่วัดผมเนี่ย ถ้าเข้าพรรษาเนี่ยตี 4จะเจอกัน
อืม
ตี 4แต่ถ้าไม่ใช่เข้าพรรษาเนี่ย
ครับ
6 โมงจะเจอกันถ้า6:10ไม่รอแล้ว6:10คือว่าใครมาแค่ไหนก็คือไปบิณฑบาตแค่นั้น
อืมอืม
ครับ
นะฮะเออเออนะฮะก็สุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรที่ หลวงพ่อท่านบอกว่าลูกเทวดาอาจจะมาลองใจแต่พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยบวชมาต้องพรรษากว่า2 พรรษาแล้วนะจะสึกอยู่แล้วนะทำไมเพิ่งมาลองใจกันไอตอนจะสึกเนี่ย
อ๋อ
ที่เราพูดมาตั้งแต่แรกไง
อ๋อครับ
อืม
ผมก็เคยเจอก่อนหน้านั้นแล้ว
งั้นถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพราะมันจะกลายเป็นคนละเรื่องละนะครับมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวที่มนตรีเจอเองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ว่ามันเกิดขึ้นจากเพราะอะไรมันเป็นเพราะเทคโนโลยีหักหลังเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วเพราะว่าอยู่ดีมันโทรศัพท์ถ้า เราไม่หยิบขึ้นมาหรือเราไม่กดหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่มันจะพิมพ์ข้อความลักษณะแบบนั้นออกมานะ
ใช่ครับผมก็ไปถามที่ร้านโทรศัพท์อ่ะเขาก็ทำไม่ได้นะ
เออ เออ
เขาบอกไม่ได้ทำไม่ได้
อืม อืม
คือเราสงสัยอ่ะ
ครับ
ครับผมครับ
เออ
มันคือน่ากลัวมากพี่แบบหลอนน่ะผมหลอนเลยอ่ะ
ครับนะฮะ
ครับผมครับ
อ๋อโอเคได้ครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะมนตรีที่ไปเจอมานะ